เปิดมาต้นปีต้องบอกว่าลูกค้าท่านนี้จัดหนักที่สุด รวมๆกันแล้วทุกปีหรือทั้งปีในท่านนี้คือ the best number one เลยค่ะ ก็แหมพี่เขาเลยมาเหมาแบบยกเซตแบบเพชรแท้อร่ามคอไปทั้งหมด สาม เซตแบบจุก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 เราไปดูกันนะคะว่าพี่เขาไปจัดกันที่อะไรกันบ้าง รายการแรกนะคะ เน้นเม็ดทองไข่ปลาแบบจุกๆ แน่น ๆ เลยนะคะ เป็นครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาค่ะ จัดไปสององค์แบบแน่น ๆ พร้อมกับสร้อยคอ ทองน้ำหนัก สาม บาทแบบจุกๆ แล้วต่อด้วยงานเลี่ยมกรอบทองคำแท้แบบฝังเพชรแท้สไตล์แบบตลับค่ะอ้าวสวยขนาดนี้ทะลุตาแตกเลยค่ะเส้นแรกเลี่ยมในสไตล์แบบสามหูกับสร้อยคอลายแปดเสาโปร่งระยิบระยับคอมากๆสำหรับสุภาพสตรีที่ห้อยในสไตล์ที่แตกต่างซอบอกเลยว่าเป็นสุดๆค่ะ หลังจากที่ขึ้นงานให้เรานะคะลูกค้าก็ต้องทำการ test เพชรแท้กันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าทุกเม็ดที่ใช้ไปนั้นคือเพชรแท้ที่เป็นเพชรแท้แบบเบลเยียมคัทจริงๆจริงๆ พร้อมกับใบรับประกันให้กับลูกค้าของเราค่ะ เรามาดูกันที่เส้นที่สองกันเลยค่ะ เป็นคุณหลวงพ่อเสงเช่นเดียวกันใครทราบปีไหนรบกวน รายละเอียดลงมาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะพร้อมกับกรอบทองคำเช่นเดียวกันในสไตล์แบบฝังเพชรตลับค่ะ และสำหรับใครที่ถามหามาว่าอุ้ยงานที่ร้านอย่างไรนะคะเปอร์เซ็นต์ยังไงนะคะ ถ้าเป็นกรอบตลับทางร้านจะใช้กรอบทองแบบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนถ้าเป็นกรอบแบบธรรมดาจะใช้ทองอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ชอบกรอบทองแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลับก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็คือเจ้าของนะคะของความอลังการตระการตายกเซตมังกรสิบสี่ มังกรสิบสี่เขามีสมุนและลูกน้องเยอะมากเลยนะคะที่เป็นทีมงานคุณภาพ ใครอยากรู้ว่าเขาคือใครตามไปดูกันในแอปฟ้าได้ ท้ายที่สุดแล้วใครอยากเล่นกับซอ ปักหมุดมาที่ลักษิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ